การไม่จัดระเบียบบ้าน การไม่จัดระเบียบข้าวของให้เป็นที่เป็นทาง มีผลกระทบทำให้การเงินรั่วไหลค่ะ ก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ หาของไม่เจอก็ต้องซื้อซ้ำ สุดท้ายแล้วของที่มีอยู่เดิม มันก็มีอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ เพราะคุณไม่จัดระเบียบนั่นเอง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจัดบ้านจัดใจ Podcast ฟังสบายๆได้ความรู้เกี่ยวกับหลักจิตวิทยาการจัดบ้าน จัดบ้านยังไงให้มีความสุข อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ สวัสดีค่ะ จัดบ้านจัดใจ Podcast มาเจอกับทุกคนอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาของคนบ้านรก จริงๆแล้วบ้านรกส่งผลกระทบกับตัวคุณมากมายเลยนะคะ หลายๆคนยังไม่เคยรู้ วันนี้เราจะมาดูกันว่าปัญหาบ้านรกส่งผลกระทบต่อตัวเจ้าบ้านยังไงบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ บ้านรกส่งผลกระทบต่ออารมณ์ความรู้สึกของคุณโดยตรง คนที่บ้านรกจะเป็นคนที่หงุดหงิดง่าย ใจร้อน และขาดสติค่ะ ในหนังสือ Atomic Habits ค่ะ เขาบอกว่าความสามารถในการรับความรู้สึกของมนุษย์ที่ทรงพลังมากที่สุดคือการมองเห็น ร่างกายมนุษย์มีเซลล์รับความรู้สึกประมาณ สิบเอ็ด ล้านเซลล์ โดยเกี่ยวกับการมองเห็นราวๆ สิบ ล้านเซลล์ค่ะ นั่นก็แปลว่าการมองเห็นเป็นปัจจัยกระตุ้นที่ก่อให้เกิดความรู้สึกและพฤติกรรมค่ะ เมื่อสายตามองเห็นข้าวของรกๆ ระเกะระกะ เก็บของไม่เป็นที่ ส่งผลกระทบต่อการตีความของสมอง และหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาโดยอัตโนมัติค่ะ และฮอร์โมนความเครียดนี่เองก็จะเข้าควบคุมร่างกายค่ะ ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดง่าย อยู่นอกบ้านก็ปกติดี แต่พอกลับมาในบ้านเห็นบ้านรกๆแล้ว ก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาทันที เนี่ยแหละค่ะ อิทธิพลของการมองเห็นของเรา รวมถึงการใช้ชีวิตในบ้านที่คุณอาจจะหาของไม่เจอ ของวางไม่เป็นที่ ข้าวของไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่จัดเก็บ ก็ยิ่งทำให้เกิดความหงุดหงิดรำคาญใจกับตัวเองขึ้นมามากขึ้นอีกค่ะ วิธีการแก้ปัญหานะคะ ก็คือการจัดระเบียบบ้านนั่นเอง สำหรับวิธีการจัดระเบียบนะคะ อย่างแรกก็คืออยากให้ทุกคนประเมินพื้นที่บ้านของเราดูก่อนค่ะ ว่าบ้านของเรามีพื้นที่มากหรือน้อย บางคนมีพื้นที่แคบค่ะ แต่เก็บของไว้เยอะ สำหรับคนที่มีบ้านหลังใหญ่ มีพื้นที่บ้านกว้าง ถ้าคุณจัดระเบียบบ้านดีๆ แล้วจัดหาที่อยู่ให้กับข้าวของ ข้าวของมีที่อยู่ประจำ และจัดเก็บไว้ในตู้ที่มีบานปิด เรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อคุณเข้าบ้านมา คุณก็จะไม่เห็นข้าวของที่มันวางกับพื้นระเกะระกะอีกแล้วค่ะ เพราะว่าของทุกชิ้นก็จะถูกเก็บเข้าตู้ เข้าลิ้นชัก เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเอง ลองจินตนาการนึกภาพนะคะ ถ้าวันไหนที่กลับเข้ามาบ้าน แล้วไม่เห็นบ้านที่รกเหมือนเดิมแล้ว บ้านเป็นระเบียบเรียบร้อย รวมถึงภายในบ้านก็มีการประดับตกแต่งด้วยกรอบรูป ภาพสวยๆ มีแจกันดอกไม้ มีต้นไม้ประดับ พร้อมด้วยกลิ่นอโรมาหอมๆภายในบ้าน แค่จินตนาการก็รู้สึกได้แล้วถึงความสุขใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจัดระเบียบให้ดีๆ แล้วชีวิตจะเป็นสุขมากขึ้นค่ะ คุณจะอารมณ์ดีมากขึ้น คุณจะมีความสุขได้ง่ายๆค่ะ หมดปัญหาการหาของไม่เจอค่ะ เพราะว่าข้าวของทุกชิ้นมีที่อยู่มีที่จัดเก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ปัญหาของคนบ้านรกอย่างที่สอง ก็คือซื้อของซ้ำค่ะ ใครเป็นบ้างคะซื้อของซ้ำเสื้อผ้า พอไปค้นเจอในตู้ กลับเจอเสื้อผ้าแบบเดียวกันถึงสองชิ้น หรืออุปกรณ์เครื่องเขียนอุปกรณ์เบ็ดเตล็ดเล็กๆน้อยๆที่เรามักจะซื้อซ้ำเพราะเราหาของไม่เจอ ต้นเหตุก็เกิดมาจากบ้านรกเนี่ยแหละค่ะ โดยเฉพาะตู้เสื้อผ้าของหลายๆคนนะคะ ที่มีทั้งเสื้อผ้าที่เราใช้กับเสื้อผ้าที่เราไม่ใช้แล้ว เราไม่ชอบแล้ว แต่เรายังไม่เคลียร์ทิ้ง มันก็มีการปนๆกันค่ะ แล้วมันก็ทำให้เราหาเสื้อผ้าตัวที่เราต้องการไม่เจอ แล้วเราก็ไปหาซื้อมาซ้ำ แบบนี้ส่งผลกระทบต่อการเงินของคุณด้วยนะคะ การไม่จัดระเบียบบ้าน การไม่จัดระเบียบข้าวของให้เป็นที่เป็นทาง มีผลกระทบทำให้การเงินรั่วไหลค่ะ ก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ หาของไม่เจอก็ต้องซื้อซ้ำ สุดท้ายแล้วของที่มีอยู่เดิม มันก็มีอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ เพราะคุณไม่จัดระเบียบนั่นเอง วิธีป้องกันการซื้อของซ้ำนะคะ ก็ต้องเคลียร์ข้าวของทิ้งค่ะ ในตู้เสื้อผ้าของเราที่มีเสื้อผ้าที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ ขอให้เคลียร์ออกในทุกๆปีค่ะ อย่างตอนนี้ต้นปีแล้วใช่ไหมคะ ก็ขอให้เคลียร์ออกแล้วก็นำบริจาคส่งต่อหรือว่าทิ้งออกไปได้เลยค่ะ ขอให้เก็บไว้แต่เสื้อผ้าที่คุณใส่ได้จริงๆ เสื้อผ้าที่เป็นปัจจุบันและเสื้อผ้าที่คุณจำเป็นต้องใช้จริงๆค่ะ นอกนั้นทิ้งไปได้เลยค่ะ เพราะถ้าคุณไม่ทิ้งเสื้อผ้าเดิมๆ มันก็จะคอยแต่มาเกะกะขวางทาง เสื้อผ้าที่ตัวที่คุณชอบ ตัวที่คุณใส่ได้ คุณก็จะมองไม่เห็นค่ะ เพราะว่ามันถูกแทรกซึมแล้วก็ซ่อนอยู่ภายใต้เสื้อผ้าขยะค่ะ มีเสื้อผ้าน้อยชิ้น แต่เป็นเสื้อผ้าที่คุณชอบ และเป็นเสื้อผ้าที่คุณใช่ ก็ยังดีกว่ามีเสื้อผ้าเยอะแยะมากมาย แต่เป็นเสื้อผ้าที่เป็นขยะ จัดการเสียแต่วันนี้ค่ะ ชีวิตคุณจะได้มีความสุข แล้วก็ประหยัดเงินมากขึ้นด้วยค่ะ ปัญหาข้อที่สามของคนบ้านรกค่ะ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่ค่อยสงบสุข คุณจะรู้สึกว่างานคุณเนี่ยยุ่งเหยิงตลอดเลยแก้ปัญหางานยุ่งเหยิงไม่ตกสักที รวมถึงมีชีวิตที่ยุ่งเหยิงตามไปด้วย อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิง รวมถึงปัญหาการเงินที่ยุ่งเหยิง หนี้สินพันละวัน ปัญหาผู้คน ปัญหาญาติพี่น้อง ปัญหาญาติมิตรบริวาร คุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างมารุมมาตุ้มอะไรนักหนาเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ และบ้านรกก็กำลังสะท้อนว่าคุณมีปัญหาความยุ่งเหยิงเหล่านี้อยู่ คุณมีชีวิตที่ไม่สงบสุข คุณอาจจะโฟกัสที่งานมากเกินไป คุณอาจจะโฟกัสที่เรื่องภายนอกมากเกินไป จนลืมมีเวลาที่จะมาพูดคุยกับตัวเองและทบทวนตัวเองค่ะ และยิ่งคุณเครียด คุณมีความวุ่นวายในชีวิต คุณก็อยากที่จะหาทางแก้ปัญหาด้วยการออกไปเที่ยวสถานที่ผ่อนคลาย เข้าสู่ธรรมชาติ คุณจะรู้สึกแบบนั้นค่ะว่าคุณอยากจะเข้าหาธรรมชาติ คุณอยากจะไปพักผ่อนริมทะเล คุณอยากจะขึ้นเครื่องไปเที่ยวต่างประเทศ คุณอยากจะมีเวลาสงบสุขส่วนตัวบ้าง เพราะคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณยุ่งเหยิงทุกด้านจริงๆ ในความเป็นจริงแล้วคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องหนีไปไหนเลยค่ะ แค่กลับมาอยู่บ้าน จัดระเบียบบ้าน จัดการข้าวของที่มันรกวุ่นวายในบ้าน และทำบ้านให้เป็นสถานที่พักผ่อนของคุณ ให้เป็นบ้านที่อบอุ่นจริงๆ คุณจะได้มีสถานที่ในการชาร์จแบต คุณจะได้มี safe zone ของคุณ เมื่อไหร่ที่คุณมีความรู้สึกงานยุ่งชีวิตยุ่งเหยิง แค่กลับมาที่บ้าน กลับมาที่ห้องนอนของคุณ มุมพักผ่อนของคุณที่คุณจัดระเบียบไว้แล้ว มีโซฟาอุ่นๆ มีโคมไฟ มีหนังสือสักเล่ม นั่งริมหน้าต่าง รับแสงแดดอ่อนๆ ให้ธรรมชาติบำบัด แล้วคุณจะรู้สึกว่าไม่มีที่ไหนอบอุ่นและสงบสุขเท่ากับบ้านคุณอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นการจัดระเบียบบ้านส่งผลกระทบต่ออารมณ์และความรู้สึกของคุณมากๆเลยนะคะ แบ่งเวลาสักนิดค่ะ มันไม่ได้เสียเวลาคุณมากเลย กับการแบ่งเวลามาจัดระเบียบจัดการข้าวของ และถ้าคุณใช้วิชาจัดบ้านเปลี่ยนชีวิต หลักการจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่นที่ครูสอนนะคะ มันจะช่วยให้คุณวางระบบการจัดการข้าวของในคราวเดียว และบ้านจะไม่กลับมารกอีกเลยค่ะ เป็นวิธีการจัดระเบียบบ้านที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตทุกด้านจริงๆ ไม่ใช่แค่ทำให้บ้านเป็นระเบียบเท่านั้น แต่มันคือการวางระบบข้าวของและจัดระเบียบชีวิตของคุณด้วย ปัญหาอย่างที่สี่ของคนบ้านรก คุณมักจะมีปัญหาทางระบบความคิดค่ะ คุณจะรู้สึกสับสนในชีวิต คุณไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาด คุณอาจจะรู้สึกลังเลโลเล รวมถึงขาดความเชื่อมั่นในตนเอง หรือลองสังเกตสำหรับงานที่ต้องใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ คุณมักจะนึกไอเดียไม่ออก คุณอาจจะรู้สึกหมดพลังกับชีวิต คุณอาจจะรู้สึกคิดอะไรไม่ออก จริงๆแล้วค่ะ แค่คุณจัดระเบียบบ้านค่ะ ทำให้บ้านมันโล่งมากขึ้น เมื่อไหร่ที่พื้นที่บ้านมีพื้นที่พักผ่อนมากกว่าพื้นที่ในการจัดเก็บสต็อกข้าวของ คุณกำลังทำให้สมองคุณโล่งไปด้วยค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณทำให้บ้านคุณโล่ง คุณกำลังทำให้สมองคุณโล่งไปด้วยค่ะ บางทีมันก็เหมือนเส้นผมบังภูเขานะคะ ที่เรามัวแต่หนีออกไปใช้ชีวิตข้างนอก เรามัวแต่ออกไปท่องเที่ยวนอกบ้าน แล้วเราลืมสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือบ้านของเรา คือสถานที่ที่จะเติมเต็มชีวิตของเรา ส่วนที่ขาดหายไปนั่นเองค่ะ การจัดระเบียบบ้าน การทิ้งของ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ ขอให้ฝึกทิ้ง ถ้าเมื่อไหร่คุณกล้าทิ้งข้าวของ เมื่อไหร่คุณสามารถตัดสินใจทิ้งข้าวของที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตได้ คุณก็จะสามารถฝึกความคิดให้ตัดทิ้งความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตคุณออกไปได้ เปิดรับไอเดียใหม่ๆ ความคิดคุณจะคมขึ้น ชัดขึ้น และเป็นในแบบที่ตัวคุณต้องการมากขึ้นค่ะ เมื่อคุณมีไอเดียใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ในการทำงาน มันก็จะทำให้การงานหน้าที่การงานของคุณรุ่งเรืองไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะเงินมาจากไอเดียจริงไหมคะ ปัญหาที่ห้าของคนบ้านรกค่ะ คุณอาจจะมีปัญหาสุขภาพตามมาค่ะ ถ้าบ้านคุณรก ปัญหาสุขภาพกายค่ะ โดยเฉพาะเรื่องฝุ่น สัตว์ แมลง พาหะนำโรคที่มากับบ้านรกค่ะ อย่างบางคนตู้เสื้อผ้าที่ไม่เคยจัดระเบียบเลย ก็ลองไปเปิดดู ลองไปรื้อดูค่ะ อาจจะเจอแมลงสาบอยู่ในนั้น หรือว่ามีจิ้งจกที่คอยจะอาศัยอยู่ในเสื้อผ้าของเรา หรือในห้องครัวบ้านใครที่ห้องครัวรกบางครั้งไม่เคยจัดระเบียบเลย มีคราบมันคราบต่างๆ อาจจะมีหนูหรือว่าพาหะนำโรคอื่นๆเนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ในห้องครัวของเราได้ค่ะ อันตรายมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะบ้านใครที่มีเด็กหรือผู้สูงอายุ นอกจากนี้ยังมีปัญหาสุขภาพทางด้านจิตใจตามมาด้วยค่ะ คนที่บ้านรกอยู่ในบ้านรกจนชินนะคะ ก็จะส่งผลทำให้สุขภาพจิตใจอารมณ์แปรปรวนง่าย แล้วก็ทำให้ป่วยเป็นโรคทางระบบความคิดได้ค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของโรคสมาธิสั้น โรคย้ำคิดย้ำทำ หรือโรคเครียดง่าย เครียดเรื้อรัง นำไปสู่โรคกักตุนข้าวของหรือ hoarding disorder ที่เราเห็นเป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ ว่าเก็บข้าวของที่มันไม่จำเป็น เก็บข้าวของขยะเต็มห้อง ก็แสดงว่าอยู่กับความรกจนชินและมีเรื่องให้เครียดและไม่มีเวลาที่จะกลับมาดูแลร่างกายจิตใจ ไม่มีเวลาที่จะกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง แบบนี้คนใกล้ตัวต้องคอยเตือนสตินะคะ ถ้าใครมีญาติที่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะครูแนะนำวิธีการจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่นค่ะ เป็นกระบวนการจัดบ้านที่จะช่วยจัดระเบียบบ้านของคุณ จัดระเบียบความคิด และจัดระเบียบชีวิตของคุณไปด้วยค่ะ แนวทางการจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่นนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย อยากให้ทุกคนนะคะ จินตนาการแล้วก็เห็นภาพบ้านของเราค่ะ ว่าหลังจากจัดระเบียบบ้านเสร็จแล้ว อยากให้บ้านของเราเป็นในลักษณะแบบไหน มีความโล่งมากขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ มีอะไรตกแต่งบ้านบ้าง และเราจะใช้ชีวิตอยู่ในบ้านมีความสุขมากแค่ไหน ถ้าคุณสามารถจินตนาการได้ถึงภาพนี้แล้วนะคะ ในการจัดระเบียบบ้านในลำดับถัดไป ก็ขอให้คุณเคลียร์ข้าวของทิ้งก่อนเป็นอย่างแรกค่ะ ทิ้งข้าวของก่อนก่อนที่จะจัดเก็บเข้าตู้นะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะพบเจอปัญหาหาของไม่เจออีกเหมือนเดิมค่ะ ถ้าคุณไม่เคลียร์ข้าวของทิ้ง ในการเคลียร์ข้าวของทิ้งขอให้เคลียร์เป็นลำดับหมวดหมู่ข้าวของนะคะ เพราะการจัดระเบียบบ้านที่จะทำให้บ้านไม่กลับมารก ควรจะจัดระเบียบตามหมวดหมู่ข้าวของค่ะ ไม่แนะนำให้จัดระเบียบบ้านตามพื้นที่นะคะ เช่นห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่สอง หรือชั้นล่างหรือชั้นบนแบบนี้การจัดระเบียบบ้านตามหมวดหมู่ข้าวของจะช่วยแก้ปัญหาการหาของไม่เจอ และการซื้อของซ้ำค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแบ่งบ้านทั้งหลังเป็นหมวดหมู่ข้าวของเครื่องใช้ของคุณ เริ่มตั้งแต่หมวดเสื้อผ้า หมวดหนังสือ หมวดเอกสาร หมวดจิปาถะเบตเตล็ด และหมวดของมีคุณค่าทางใจ ห้าหมวดหมู่นี้ค่ะ ไม่ว่าบ้านจะหลังเล็กหรือหลังใหญ่ คุณก็จะมีข้าวของอยู่แค่ห้าหมวดหมู่นี้ แล้วค่อยๆเคลียร์ทิ้งและจัดระเบียบไปทีละหมวดหมู่ค่ะ และขอให้เรียงลำดับจากง่ายไปยาก ถ้าคุณเริ่มจากหมวดหมู่ของมีคุณค่าทางใจก่อน มันอาจจะยากเกินไปที่คุณจะจัดระเบียบและทำไม่สำเร็จค่ะ เรียงลำดับแบบที่ครูพูดเมื่อกี้เลยนะคะ เสื้อผ้า หนังสือ เอกสาร ของจิปาถะเบตเตล็ด และของมีคุณค่าทางใจ เมื่อคุณเคลียร์ทิ้งไปทีละหมวดเรียบร้อยแล้ว และหาที่จัดเก็บให้กับข้าวของ สิ่งสำคัญของการจัดระเบียบบ้านแบบญี่ปุ่นคือ ของทุกชิ้นต้องมีบ้านอยู่ ของทุกชิ้นต้องมีที่จัดเก็บค่ะ ถ้าคุณทำระบบวางระบบแบบนี้ให้กับข้าวของทุกชิ้น รับรองว่าบ้านเป็นระเบียบและหาของง่าย หาของเจอ และปัญหาบ้านรกก็จะไม่เกิดกับคุณอีกอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อคุณเปลี่ยนบ้าน บ้านก็จะเปลี่ยนคุณ และชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นหลังจากจัดบ้านค่ะ ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ